ไม่อยากจะเมาส์นะฮะตอนปีหกหกเนี่ยนะฮะพี่แบงค์เนี่ยทำการเก็งข้อสอบเชื่อไหมฮะว่าข้อสอบของดิฉันเนี่ยไปอยู่ในข้อสอบจริงปีหกหกเนี่ยอย่างต่ำเลยเนี่ยเป็นสิบข้อนะฮะนักเรียนของ One Day เองเนี่ยสามารถสอบได้วิชา A-Level ชีวะคะแนนสูงสุดเนี่ยคือ เก้าสิบสองจุดแปด คะแนนนะฮะสามารถพิชิตคะแนนเต็มร้อยคิดเป็นที่หนึ่งประเทศใน A-Level คณิตศาสตร์ได้ สวัสดีค่ะ พี่แบงค์นะคะจาก One Day Tutor ค่ะ พี่แบงค์จบการศึกษาระดับปริญญาเอกทางด้านสัตวศาสตร์มา แล้วก็ยังเป็นผู้ก่อตั้งนะคะในส่วนของ One Day Tutor นะคะ พี่แบงค์เองเนี่ยก็เป็นติวเตอร์ตัวเล็กๆมาก่อนค่ะ ตอนนั้นเนี่ยพี่แบงค์เนี่ยเข้ามาศึกษาในระดับปริญญาโท คราวนี้เนี่ยเราก็เฮ้ยทำยังไงดีล่ะที่จะสามารถที่จะแบบว่าหาเงินแล้วก็เรียนไปได้ด้วย ที่จริงมันก็มีอยู่ประมาณสักหลากหลายอาชีพก็จริง แต่คราวนี้เรามองว่าอาชีพอะไรที่สามารถจะหาเงินได้ แล้วก็ไม่กระทบต่อเวลาเรียนนะคะติวเตอร์จึงเป็นคำตอบ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยนะคะในการที่จะเข้าไปสอนเนี่ยในสถาบันที่เตรียมสำหรับนักเรียนม.ปลายเนี่ยเข้าแพทย์โดยเฉพาะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพี่แบงก์ก็แล่นอยู่ในวงการนะคะเป็นมือปืนรับจ้างของปืนรับจ้างคืออะไรก็คือเป็นติวเตอร์ที่ใครจะจ้างไปสอนที่ไหนก็ไปไปสอนให้ระยะเวลาถึง หก ปีเต็มบนเส้นทางนะคะของการเป็นติวเตอร์รับจ้างมาก่อนเนี่ยนะคะจนถึงวันนี้นับรวมกับการเปิดกวดวิชา One Day Tutor เนี่ยรวมเป็นระยะเวลาเลขมงคลมากค่ะ เก้า ปีมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่แบงค์เองก็ทำการพัฒนานะคะหลักสูตรวิธีการสอนรวมถึงการดูแลน้องๆเนี่ยนะคะให้เป็น one stop at one day tutor ถ้าเกิดคุณจะเข้าแพทย์มาที่ One Day Tutor ที่เดียวครบจบแน่นอนค่ะค่ะตั้งแต่เปิด One Day Tutor เข้ามานะคะเข้าสู่ปีที่สามเนี่ยพี่แบงค์จะบอกว่าเรามีนักเรียนทั่วประเทศเลยก็ว่าได้ เพราะว่าของเราเองเนี่ยมีทั้งสด onsite นะคะอยู่ที่สถาบันอยู่ที่ชั้นห้าโซนดีมาบุญครอง และเราก็ยังมีสดออนไลน์ผ่านซูมที่มีนักเรียนเนี่ยอยู่ทั่วประเทศสามารถเรียนสดพร้อมกับน้องๆในห้องเรียน onsite ได้เลยนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งปีที่เริ่มเป็นติวเตอร์จนถึง เก้า ปีนะทุกวันนี้พี่แบงค์ประทับใจน้องๆแทบทุกคนเลยนะคะเพราะว่าอะไรคะน้องๆทุกคนเนี่ยที่เข้าสู่ระบบการติวเข้าแพทย์เนี่ยเราจะเห็นถึงความมุ่งมั่นของน้องแต่ละคนเนี่ยที่แตกต่างกันไปยกตัวอย่างก็ได้ค่ะมีน้องคนนึงเนี่ยน้องเอิญนะคะอยู่ที่มุกดาหารเป็นเด็กที่อยู่ต่างจังหวัดและเรียนซูมตลอดชีวิตหมายความว่าตลอดระยะเวลาที่ติวกับ One Day Tutor นะคะเราไม่เคยเห็นหน้าน้องเอิญเลยเอาจริงๆพี่แบงค์เองเนี่ยไม่เคยเห็นหน้าน้องเอิญเลยจนวันที่น้องเนี่ยเข้ามามอบตัวที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะน้องก็เข้ามาหาพี่แบงค์แล้วบอกว่าแนะนำตัวนู่นนี่นั่นเราก็บอกว่าอ๋อ นี่เองเหรอเอิญที่อยู่มุกดาหารที่เรียนซูมตลอดชีวิต คือมีหลายคนเนี่ยชอบบอกว่าเรียนออนไลน์ผ่านซูมเนี่ยมันไม่ได้ประสิทธิภาพ เท่าที่พี่แบงค์ลองดูน้องๆแต่ละรุ่นมา น้องเอิญเนี่ยค่ะสามารถทำคะแนนได้สูงเป็นอันดับสองของแพทย์ศิริราช โดยที่ตัวเขาเองเนี่ยนะฮะเรียนซูมตลอดเวลา หรือแม้กระทั่งน้องมีน สามารถคว้าคะแนน แปดสิบจุดหนึ่งแปด นะฮะคะแนนรวมกสพทซึ่งสูงมาก แล้วก็ได้นะคะในส่วนของทันตจุฬาไป ซึ่งน้องมีนเองนะฮะก็เป็นเด็กที่เรียนซูมตลอดชีวิตเหมือนกัน เป็นการบ่งบอกว่านะฮะอย่าเพิ่งตัดสินจากคำพูดของคนภายนอก ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเองทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้คุณมีความมุมานะ มีความอุตสาหะพยายามยังไงก็แล้วแต่ ปัญหาเรื่องการเรียนใกล้เรียนไกลเรียน onsite เรียนออนไลน์ผ่านซูมไม่ใช่ปัญหาเลย ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นความประทับใจในเรื่องของเรื่องกิจกรรม เราก็มีคอร์สเรียนที่เป็นเราเรียกว่าโรงเรียนชายล้วนนะครับ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยเยอะมาก คราวนี้ด้วยความที่เป็นเด็กผู้ชายล้วนนะครับ มันก็จะมีวีรกรรมแปลกๆ มีการแกล้งกันเองบ้างลามจะมาถึง <laughs> นะคะแกล้งครูบาอาจารย์ในคอร์สนะคะจะมาถึงการแกล้งพี่แบงค์เองนะฮะซึ่งถามว่าบรรยากาศเนี่ย happy ไหมคำตอบคือ happy มาก บางวันเนี่ยไปเตะบอลมาถึงปุ๊บเอา คิว อาร์ code มาให้เราบอกพี่แบงค์ว่าพี่แบงค์ขอค่าสนามบอลหน่อยนะครับถึงฉันเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่แกไปเตะนะฮะแต่ไปเตะกันเรียบร้อยแล้วมาขอค่าสนามฟุตบอลหรือแม้กระทั่งนะครับไปตีแบดโอ้โหพี่แบงค์เนี่ยเสียค่าคอร์ตแบดนะฮะถ้าเกิดนับเลยเดี๋ยวเป็นตัวเลขจริงๆเนี่ยร่วมเป็นหมื่นๆเลยนะครับเพราะตีกันทุกวันนะครับแต่ก็นั้นนะคะมันเป็นในส่วนของกิจกรรมที่จะหลอมรวมพวกเขาเนี่ยให้ช่วยๆกันเรียนจริงอยู่ค่ะน้องๆทุกคนที่ในคอร์สเนี่ยเราเป็นคู่แข่งในสนามสอบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมิตรภาพระหว่างเรียนมิตรภาพระหว่างเพื่อนระหว่างโรงเรียนเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่แพ้กันเลย เพราะถือว่าถ้าเกิดวันหนึ่งคุณสามารถที่จะทำคะแนนสูงๆและไปอยู่ในที่เดียวกันได้ มันก็จะทำให้คุณเนี่ยช่วยๆกันเรียนเป็นเพื่อนกันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนตัวอย่างนะคะน้องแชมป์น้องแชมป์เนี่ยอยู่เตรียมเรียนอยู่เรียนเตรียมอุดม คือแชมป์เองเนี่ยจะมีในส่วนของแหล่งข้อสอบเยอะมาก แชมป์มีเขาเรียกว่าน้ำใจส่วนรวมเนี่ยสูงมากนะฮะต่อให้แชมป์มีข้อสอบที่ Exclusive ขนาดไหน แชมป์ก็จะไม่ห่วงเลย และประเด็นคือมันติวให้เพื่อนด้วย <laughs> นะครับ แล้วก็เคสสุดท้ายที่พี่จะนะฮะเป็นความประทับใจน้องพีนเองเนี่ยเป็นเด็กที่เรียนโรงเรียนอินเตอร์นะคะเตรียมผลงานด้วยตัวเองเนี่ยเข้าในส่วนของคณะแพทยศาสตร์นะคะในรอบ portfolio ถามว่าพี่แบงค์เนี่ยประทับใจในตัวน้องพีนแล้วก็คุณแม่ยังไง น้องพีนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง เขามีความมุมานะในการเข้าแพทย์รอบ portfolio นะคะคราวนี้สิ่งที่น้องพีนทำก็คือน้องพีนอ่านหนังสือเอง แล้วก็มาติวนะคะในส่วนของชีววิทยาเท่านั้นเอง คราวนี้ระหว่างทางที่เกิดการติวเนี่ยตอนนั้นน้องพีนเรียนเป็น private กับพี่แบงค์เลยเป็นตัวต่อตัวนะฮะที่เหลือนะคะคณิตฟิสิกส์เคมีนะคะภาษาอังกฤษหรือแล้วแต่วิชาอื่นๆที่เขาจำเป็นต้องสอบเนี่ยเขาอ่านเองหมด การอ่านเองหมดของน้องพีนถามว่าเฮ้ยมันเซอร์ไพรส์ยังไง เด็กปกติมันก็อ่านหนังสือเองหมด แต่ปรากฏว่าเขาสามารถทำคะแนนสูงสุดได้ใน ทุกๆวิชา แบงค์พี่ยังจะมองว่าเฮ้ยการมุมานะของเราเองการมานะของเราเองในการอ่านหนังสือเยอะๆเตรียมตัวดีๆเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะพาให้เราเนี่ยสามารถพิชิตคะแนนสูงๆได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่แบงค์จะเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะที่อาจจะไม่สะดวกหรืออาจจะไม่สามารถที่จะเข้าสู่ในส่วนของการติวได้คุณสามารถที่จะอ่านหนังสือสามารถที่จะดูซอสต่างๆได้มากมายหรือแม้กระทั่งในตอนนี้ plusliveth เขาก็จะมีในส่วนของการดึงวิดีโอการสอนในแต่ละของคุณครูเนี่ยเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องสามารถ access เข้าไปได้เนี่ยคือในส่วนของสื่อการเรียนการสอนที่คุณไม่ต้องเสียเงินเลยคราวนี้น้องพีนเขาก็เตรียมตัวค่ะนะคะอย่างเต็มที่พี่แบงค์เนี่ยก็ช่วยในการที่จะ consult portfolio นะคะแล้วก็เอาง่ายๆแต่งหน้าแต่งตัวน้องเขาเนี่ยจนสามารถยื่น portfolio ได้น้องพีนติดที่ไหนบ้างติดสัมภาษณ์ในคณะแพทยศาสตร์มหาลัยธรรมศาสตร์ก็คือโครงการ ซี ไอ ซี เอ็ม น้องพีนนะคะสามารถติดตัวจริงในส่วนของแพทยศาสตร์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์หรือว่า พี ซี เอ็ม เอส แต่สิ่งที่แบงค์ภูมิใจมากที่สุดน้องพีนสามารถที่จะยื่น portfolio และ qualify ตัวเองเนี่ยจนได้ติดสัมภาษณ์ของ Imperial College of London ซึ่งเป็นมหาลัย ranking อันดับ หก ของโลกนะคะอันดับ สาม ของสหราชอาณาจักรเพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมตัวของเขาเนี่ยนะคะสามารถการันตีได้ว่าเขาสามารถที่จะมุ่งเข้าสู่มหาลัยระดับโลกได้เลยสิ่งที่พีนสำเร็จเนี่ยนะฮะมาจากตัวพีนเอง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อีก สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากตัวพี่แบงค์เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆที่มีความมุมานะถึงแม้ว่าคุณจะไม่พร้อมในการเข้าติวแต่อย่างที่พี่บอกค่ะทุกอย่างรอบตัวคุณเป็นความรู้หมดขึ้นอยู่กับว่าคุณจะมีความมุมานะและอุตสาหะแค่ไหนคุณแม่เนี่ยเปรียบเสมือนกับน้องพีนอีกคนนึงคุณแม่เนี่ยนะคะ support น้องพีนทุกอย่างเลยไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวนะฮะทุกอย่างเลยค่ะเช่นการเตรียมเข้ามหาลัยข้อมูลต่างๆที่จะเข้ามหาลัยลูกต้องมีอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยคุณแม่เซตให้เป็น step เลยนะคะถ้าเกิดเราจำได้ในปีน้องพีนเนี่ยค่ะเป็นปีที่ เอส เอท Subject เนี่ยเกิดการสอบเป็นปีสุดท้ายนะคะและน้องพีนต้องสอบ เอส เอท Subject บางสนามสอบมีการยกเลิกไปเยอะมากนะคะแม่น้องพีนเองนะคะก็ fight ค่ะ fight จนสามารถที่จะทำให้สนามสอบที่น้องพีนเข้าสอบรวมถึงเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยสามารถเข้าสอบได้ด้วยนะคะจะเป็นข่าวดังในช่องน้อยสีอยู่นะคะลองไปติดตามดูได้หลายหลายคนก็ถามว่าเฮ้ยคุณแม่เป็นแม่บ้านหรือเปล่าอยู่บ้านเฉยๆหรือเปล่าคำตอบคือไม่ค่ะคุณแม่น้องพีนก็ยังเป็นคนที่ทำงานตามปกติแต่ก็มีเวลาเนี่ยในการเตรียมตัวให้ลูกการ support ของคุณแม่เนี่ยค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งให้น้องพีนนะคะสามารถประสบความสำเร็จได้ ค่ะ One Day Tutor นะคะต้องการทำสิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่า One Stop at One Day Tutor สมมติว่าคุณพ่อคุณแม่มีลูกและหวังว่าอยากให้ลูกเนี่ยนะฮะเตรียมตัวในส่วนของคณะแพทย์ทันตเภสัชสัตวแพทย์นะฮะไม่ว่าจะเป็นรอบกสพท หรือว่ารอบ portfolio หรือรอบใดก็แล้วแต่ คุณพ่อคุณแม่แค่จูงมือบุตรหลานของท่านนะคะ เข้ามาที่ One Day Tutor One Day Tutor จะจัดการให้ตั้งแต่ step แรกจนถึงลูกของคุณแม่สอบติด ถามว่า One Stop at One Day Tutor ประกอบไปด้วยขั้นตอนอะไรบ้าง เรามีอยู่ เจ็ด step ด้วยกัน step แรกเป็น step ที่สำคัญที่สุด คือ step ของการตั้งเข็มทิศค่ะ ใน step แรกเนี่ยจะเป็นความร่วมมือกันระหว่างนักเรียน ผู้ปกครองและสถาบัน สิ่งที่แบงค์มักเจอบ่อยมากคือ ผู้ปกครองสมัครคอร์สเรียนให้ลูกละ ปรากฏว่าลูกมาถึงสถาบันแล้วแบงค์ถามเลยครับหนูเรียนอะไรลูก เด็กจะตอบว่าไม่รู้ครับแม่ให้มาเรียน คราวนี้แบงค์เจอคำถามเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรเกิดขึ้น แม้กระทั่งตัวเด็กเองยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยมาเรียนอะไรเพื่ออะไรรู้แค่ว่ามาเรียน step แรกนะคะเป็น step ที่เราเนี่ยจะทำการตั้งธงเลยค่ะ ว่าน้องแต่ละคนจะไปคณะไหนไปรอบใดต้องเตรียมตัวอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นความร่วมมือกันในการวางแผนระหว่างบุตรหลานของท่านคือตัวนักเรียนเอง ผู้ปกครองแล้วก็สถาบันทำความเข้าใจเรียบร้อยว่าน้องเองมีดีอะไรมีของอะไรนะฮะ step แรกของเราเป็น step ของการวางแผนค่ะ ตั้งธงให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราจะเข้าสู่ step ที่สอง คือการปูพื้นฐานก่อน ปูพื้นฐานเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะนะคะ เนื่องจากอะไรคะ นักเรียนที่จะเข้าสู่คอร์สปูพื้นฐานของเรา จะเป็นนักเรียนตั้งแต่ม สาม ขึ้นไปนะฮะหมายความว่าน้องม สาม เนี่ยจะเจอเนื้อหามปลายเนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะทุกคนนะเจอมปลายครั้งเดียวในชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยการปูพื้นฐานดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ปูพื้นฐานที่เราจัดขึ้นมาเนี่ยประกอบด้วยทั้งหมด ห้า วิชาด้วยกัน คือคำนวณที่แยกเป็นคณิตกับฟิสิกส์ เคมีชีวะนะคะ แล้วก็ในส่วนของภาษาอังกฤษ หมายความว่านะคะคอร์สปรับพื้นฐานของเราประกอบด้วย ห้า วิชาด้วยกัน ซึ่ง ห้า วิชานี้นะคะ คิดเป็นคะแนนรวม ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากคะแนนเต็มร้อย ปูพื้นฐานให้เรียบร้อยนะครับ ปรับพื้นฐานให้เรียบร้อย ก่อนที่จะเข้าสู่ step ถัดไป ข้อดีของการปรับพื้นฐาน อันนี้แบงค์ขอเมาส์นิดนึงนะฮะ ข้อปรับพื้นฐานจริงๆเนี่ยเราตั้งเป้าไว้เลยว่า เป็นการปรับพื้นฐานเพื่อให้ไปเรียนคอร์สเนื้อหา A-Level ให้ได้ แต่ปรากฏว่านะคะเสียงลือเสียงเล่าอ้างจากผู้ปกครองครับบอกว่าคุณแบงค์เนี่ยน้องอ่ะปรับพื้นฐานแล้วนะ เกรดมปลายดีขึ้น คณิตเนี่ยจากเดิม สองจุดห้า นะได้เป็น สาม บางคนทะลุ สามจุดห้า ก็มีนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแบงค์จะบอกว่าโอเค หมายความว่าฉันตั้งจุดประสงค์ผิดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อปรับพื้นฐานของเรานะฮะจุดประสงค์หลักละกันค่ะเป็นการปรับพื้นฐานเพื่อเรียนต่อได้ในคอร์สเนื้อหา A-Level นะฮะจุดประสงค์รองทำเกรดในโรงเรียนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องกังวลนะคะว่าอุ้ยลูกของคุณแม่เนี่ยจะเข้ารอบ portfolio คุณแม่อย่าลืมนะคะ รอบ portfolio ต้องใช้เกรดค่ะ การปรับพื้นฐานทำให้เกรดดีขึ้นแน่นอนค่ะไป portfolio ก็ได้ยิงปืนนัดเดียวค่ะได้นกหลายตัวอยู่นะคะ ใน step ถัดไปนะคะ ซึ่งเป็น step ที่ สาม คือการติวเข้มเนื้อหา A-Level และความถนัดแพทย์ ในเคสเนี้ยเราจะรับนักเรียนจาก สอง ช่องทางค่ะ ช่องทางที่ หนึ่ง ก็คือเป็นน้องที่เคยผ่านคอร์สปรับพื้นฐานของสถาบันมาแล้ว ช่องทางที่ สอง ต้องเป็นนักเรียนม ห้า ขึ้นไป ถามว่าทำไมต้องเป็นนักเรียนม ห้า ขึ้นไป เนื่องจากคอร์สเนื้อหาเองอะค่ะ เป็นเนื้อหาตั้งแต่ม สี่ ถึงม หก เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องม ห้า นะคะสามารถเข้าเรียนได้ คอร์สเนื้อหา A-Level ของเรากับ TPAT หรือความเฉพาะนะคะในแต่ละสาขาวิชาเนี่ยของเรามีครบหมดเลยค่ะนะฮะเราบอกแล้วนะคะ one stop at one day tutor เรามี เจ็ด วิชา A-Level ค่ะ มีคณิต ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษสังคมครบถ้วนค่ะ รวมถึงความถนัดทางแพทย์และน้องใหม่ค่ะ ความถนัดทางวิศวะ แต่แอบกระซิบนิดนึงนะฮะ ความถนัดทางวิศวะเนี่ยสอนโดยอาจารย์จากวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ น้องใหม่ก็จริงแต่คะแนนไม่ใหม่นะฮะ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะแปดสิบ up ทุกคนนะคะในส่วนของ TPAT วิศวะ หลังจากจบคอร์ส Exclusive มาก ๆ สำหรับ One Day Tutor ก็คือทางอาจารย์ผู้สอนค่ะ จะทำการประเมินนักเรียนรายบุคคลนะคะ ด้วยลักษณะคอร์สเรียนนะคะ เราจำกัดอยู่ที่ สามสิบ คนต่อคอร์สเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ทุกท่านค่ะจะรู้จักนักเรียนทุกคนอย่างถ่องแท้แน่นอนนะฮะเพราะว่าอะไรคะ สามสิบ คนอาจารย์จี้ได้สบายค่ะ ต่อให้คุณเรียน onsite ต่อหน้าหรือเรียนออนไลน์ผ่านซูมคุณก็โดนอาจารย์จี้อยู่ดีนะฮะอาจารย์ก็จะทำการประเมินจากลักษณะการเรียนนะฮะระหว่างที่เรียนเนี่ยนะคะนักเรียนมีลักษณะเป็นยังไงอ่อนตรงไหนไม่ได้จุดไหน ประกอบกับการวัดผลระหว่างเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะการวัดผลของในติวเตอร์ไม่ได้ใช้ข้อสอบเพียงอย่างเดียว เพราะอย่าลืมนะคะ ลูกคุณพ่อคุณแม่อาจจะทำข้อสอบได้ดีมาจากดวงค่ะแต่ในห้องหลักเขาเป็นยังไงนะฮะทาง One Day Tutor ประเมินจากในห้องเรียนเป็นหลักนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆทุกคนก็จะได้รับการประเมินจุดอ่อน และแก้ไขจุดอ่อนอย่างตรงจุดแน่นอน เข้าสู่ในส่วนของ step ที่ สี่ เป็น step ของการแก้ไขจุดอ่อนค่ะ step นี้ทาง One Day Tutor เองมีในส่วนของคอร์สคลินิกที่แก้ไขจุดอ่อนโดยเฉพาะ โดยเราจะรับนักเรียนเนี่ยในกลุ่มนะคะจำนวนเพียงแค่ ห้าถึงเจ็ด คนเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้มข้นแน่นอนนะฮะ step ถัดไปค่ะเป็นในส่วนของ step ที่ ห้า step นี้สำคัญค่ะคือ step ของการตะลุยโจทย์ ข้อสอบทั้งหมดในคอร์สตะลุยโจทย์จะเป็นข้อสอบจริง สอบมาแล้วจริงๆนะคะเหมือนคอร์สตะลุยโจทย์ปีนี้นะคะเรามีข้อสอบจริง A-Level ปี สองห้าหกหก ไว้สอนน้องๆเรียบร้อยแล้ว รวมถึงความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ อาจารย์ผู้สอนจะออกข้อสอบในแนวที่จะออกในปีนั้นๆด้วยนะฮะไม่อยากจะเมาส์นะฮะความเก่งของตัวเองนะฮะชมตัวเองนิดหนึ่งนะฮะตอนปีหกเนี่ยนะฮะพี่แบงค์เนี่ยทำการเก็งข้อสอบให้นะฮะเชื่อไหมฮะว่าข้อสอบของดิฉันเนี่ยไปอยู่ในข้อสอบจริงปีหกเนี่ยนะฮะอย่างต่ำเลยเนี่ยเป็นสิบข้อนะฮะนักเรียนของ One Day เองเนี่ยสามารถสอบได้วิชา A-Level ชีวะคะแนนสูงสุดเนี่ยคือ เก้า สิบสองจุดแปด คะแนนนะฮะ แต่เราก็มีความพีคกว่านั้นค่ะนะฮะ A-Level ปี หกหก นักเรียนของเราสามารถพิชิตคะแนนเต็มร้อยนะฮะ คิดเป็นที่หนึ่งประเทศใน A-Level คณิตศาสตร์ได้นะฮะเอ่อน้องที่ได้ A-Level ที่หนึ่งประเทศเนี่ยนะฮะทำข้อสอบมาทุกรูปแบบทุกข้อแล้วนะคะบอกเลยว่าเรามีคลังข้อสอบมหาศาลค่ะ ในคอร์สตะลุยโจทย์น้องจะเจอโจทย์ทุกรูปแบบทุกแนวค่ะ รวมถึงโจทย์ข้อสอบแนวใหม่ด้วย step ที่ หก ของ One Day Tutor เป็น step ของการจำลองสนามสอบค่ะ เราจะจำลองสนามสอบเหมือนจริง น้องๆจะต้องเข้าสู่การเข้าสอบในห้องสอบ โดยมีกรรมการคุมสอบจับเวลาเหมือนจริงทุกอย่าง รวมถึงข้อสอบที่ออกใหม่ เป็นข้อสอบที่ออกใหม่โดยทีมอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ และน้องๆจะต้องทำทุกอย่างเหมือนจริงค่ะ ตั้งแต่ register นะคะลงทะเบียนหน้าสถาบันนะคะตรวจบัตร รวมถึงแม้กระทั่งการฝนข้อสอบจริง เพราะว่าอะไรคะ คุณอย่าลืมนะคะ การฝนข้อสอบเนี่ยมันใช้เวลา ซึ่งการสอบมันมีเวลาจำกัด ถ้าเกิดคุณฝนดีฝนไม่ดีมีเทคนิคการฝนยังไง ทาง One Day Tutor ช่วยดูแลให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำลองสนามสอบเหมือนจริง คิดคะแนนจริง และประเมินโอกาสการสอบติดให้คุณค่ะ เมื่อได้คะแนนแล้วจะเข้าสู่ step สุดท้าย step ที่ เจ็ด ของ One Day Tutor นะฮะ ทาง One Day Tutor ช่วยจัดอันดับเลือกมหาวิทยาลัยให้ จากปีที่ผ่านมาน้องๆรู้ไหมคะ ปีนี้ถามว่าเด็ก หกเจ็ด เนี่ยเจอกับมรสุมอะไรบ้างคำตอบคือมรสุมเด็กซิ่วกว่า เจ็ดหมื่นแปดพัน คนค่ะ ซึ่งส่วนหนึ่งมาจากอะไรครับ มาจากการที่น้องจัดอันดับ สิบ อันดับได้ไม่ถูกต้องเนี่ยฮะ เมื่อคุณจัดอันดับไม่ถูกต้องทั้ง สิบ อันดับ คุณมีโอกาสย้ำเลยนะฮะ มีโอกาสพลาดทั้ง สิบ อันดับ และมันมีจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยทาง One Day Tutor นะคะ ป้องกันไม่ให้น้องพลาด สิบ อันดับ คือบางคนเนี่ยโอ้โหคะแนนดีมากเลย แต่ไปจัดอันดับผิดปรากฏว่าไม่ได้สักอันดับค่ะ สิ่งที่ตามมาคือคุณต้องไปรอบ สี่ ก็คือ direct admission หรือซิ่วเลย ซึ่งเหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นกับใน One Day Tutor แน่นอนค่ะ เมื่อเราเลือกให้แล้ว คุณก็ไปพิจารณาจากทางครอบครัวอีกทีนึงว่า เอ้ย อันดับที่พี่แบงค์แนะนำมาเนี่ย อันดับที่ Academic Consult ของ One Day Tutor แนะนำมาเนี่ย เรา happy ไหม ถ้า happy ก็จัดเลย เจ็ด step ของ One Day Tutor นั้นจัดเป็น one stop at One Day Tutor จริง ๆ ค่ะ เพราะเราดูแลตั้งแต่เริ่มต้นจนจูงมือลูกหลานคุณเข้าสู่มหาวิทยาลัยได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่แบงค์จึงบอกว่าเราทำให้คุณได้ทุกอย่างค่ะ ยกเว้นสอบให้คุณ อันนี้ก็คือในส่วนของคอร์สเรียนและหลักสูตรของ One Stop at One Day Tutor ค่ะ